สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel ค่ะ วันนี้นะคะ chutinan channel พามาจ่ายตลาดสดตอนเช้าที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตลาดเช้าวันสิ้นปีค่ะทุกคนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ประชาชนก็มาจับจ่ายซื้อของกันอย่างคึกคักเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็ขายดิบขายดีค่ะวันนี้
ป้าคนนั้นไม่มาขายผักชีเลย
เดี๋ยวปิ้งไหมคะ
สะเดางามมาก ขนมมาวะ
แวะซื้อขนมหวานที่เขาจัดเป็นชุดๆไว้นะคะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไหว้รถกันนะคะ
เท่าไหร่คะ
แล้วก็จะไปวัดด้วย
เอารวมเนาะ
เดี๋ยวเราแวะซื้อขนมหวานกันแป๊บนึงค่ะ อืม น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน เขาจัดเป็นชุดเป็นชุดไว้แบบนี้ ดีมากๆเลยค่ะ
เอาจานเดียวบ่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้เหมือนกันค่ะเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้นี่ไงอันนี้มันรวมเยอะกว่า อืม อืม เหมือนจะขายเยอะกว่าช่วงวันศาสตร์เนาะ
เสน่ห์ของตลาดสดขุขันธ์อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือจะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะที่เขาเป็นชาวบ้านที่เอาของมาขายเองไม่ได้รับมานะคะ อย่างเช่นพวกปลาพวกอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะเอามาขายเองนะคะ เราก็จะชอบซื้อจากคุณป้าคุณลุงนะคะ ที่เขาทำปลามาวางขายเป็นกองๆนะคะ ปลาก็จะสดมากๆ อันนี้เป็นร้านขายดอกไม้นะคะทุกคน พวงละยี่สิบบาท ช่อละยี่สิบบาท เนี่ยปลาแบบนี้เราชอบมากๆเลยนะคะ
ผักมันจะสวยๆ เออ นู่นซอยนู่น สะเดางามงาม
รับแพ้ไหมจ๊ะ
แอดมิน ก็ <laughs> หิ้วของ มาตลาดค่ะ มาตลาดเช้า ก็ได้กับข้าวนะคะ อืม <coughs> คนเยอะมากค่ะ ปีใหม่ ปีใหม่คนเยอะมาก
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ
ถึงรถแล้ว
แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ